เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวแห้งกินเองอยู่บ้าน ทำเองนะคะเนี่ยบ่ได้ไปร้านบ่ได้ไปซื้อ ขี้คร้านไปก็เลยเฮ็ดกินเองอยู่บ้าน อร่อยอยู่นะใช้ได้นะทุกคน มีของในตู้เย็นเฮ็ดกินเลย ก็เหมือนอยู่ที่ร้านอยู่นะก็เหมือนกินที่ร้านนะ ได้อยู่ได้อยู่ ทำน้ำซอสแล้วก็มาคลุกเส้นลวกเส้นคลุกเองลวกลูกชิ้นลวกหมูอะไรเงี้ยมีผักอย่างเท่ากับมาผักอย่างกับใส่ลงไปแล้วก็ปรุงเหมือนที่ร้านเลย ได้เลย หนูเฮ็ดน้ำซอสเองเด้ กินไม่หมดเก็บใส่ตู้เย็นได้แล้วก็วันหลังอยากกินนะคะ อยากกินก๋วยเตี๋ยวแห้งก็เอาออกจากตู้เย็นมาคลุกได้ลวกเส้นคลุกได้เลย มีคนอยากรู้สูตรบ่ เดี๋ยวรู้สึกบอกสูตร เดี๋ยวไปดูสูตรกันเลยจ้า น้ำซอสทำยังไงนะคะไปดูกันเลย
ขั้นแรกใส่น้ำตาล2ช้อนโต๊ะ น้ำส้ม2ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว3ช้อนโต๊ะ ซอสฝาเขียว2ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วดำ3ช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม2ช้อนโต๊ะ แต่ว่าตอนทำไม่ได้ใส่นะคะ ลืมข่าว ซอสพริก3ช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำเศษ1/4นะคะ ตบท้ายด้วยพริกป่น1ช้อนโต๊ะไปเลยจ้า ใส่ส่วนผสมครบทุกอย่างแล้วจุดแก๊สเลย ลืมบอกไปขออนุญาตใช้ภาษาไทยในการบอกสูตรนะคะ เผื่อมีคนไทยเข้ามาซอมเขาจะได้เข้าใจ ซ่อมว่าซ่าน หลังจากนั้นเราก็ลวกเส้นตามใจชอบเลยค่ะ มักอีหยังก็ใส่ตามนั้น แล้วก็ใส่น้ำซอสที่เราเฮ็ดไว้นั่นล่ะ ราดรสลงไปแล้วก็คลุกคลุกคลุก เสร็จแล้วโซยเลย
เป็นยังไงค่ะเฮ็ดง่ายบ่หูสูตรแล้วไปลองเฮ็ดกันเบิ่งนะคะอร่อยเหมือนที่ร้านเลยนะคะแซ่บคือกินอยู่กับร้านเลยนะคะรู้สูตรแล้วลองไปทำดูนะคะ อร่อยมากจ้า แซ่บอีหลี
หู้สูตรกันแล้วทางนี้ก็ขออนุญาตกินตามอัธยาศัยเด้อบัดนี้